โอ้ได้
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
อย่าไปหาทำ
So many enemies, so many knives. I could do this all.
จบ โอเคมีคนโดน ผมไปช่วยทันป่าวะ
Everyone dies. Just speed things up.
What the fuck bro? What the fuck bro? ไอ้เหี้ยป่าฝั่งนู้นแตก
Ally slain.
กะได้ไป ค่าซาวน่าปรับใหม่เมื่อไหร่จะรู้ไหมครับไม่รู้ครับ ไม่รู้เลย
Gonna carve my own path.
เรื่องตายด้วยสิ พังป้อมกลางไปเลย ตัวทะเลไป จริงๆโซน่าก็น่าจะมาช่วงกลางๆแพทมั้งไม่แน่ใจอะ
So many enemies, so many knives. Hear me now. Everyone dies. I just speed things up.
Rampage.
Live. Try to keep up. I'm not here to make friends.
You are unstoppable.
โอ้เก็บยับเลย
Double kill.
60ไปตึงๆ
Ally slain. You are dominating.
60เลยเหรอวะ เออไปหรือเปล่าเนี่ย น่าอยู่ปู ตรงนี้
So many enemies, so many knives.
เห็นไหม
Too fast.
ให้มันชนกันก่อน
Have slain an enemy.
Gonna carve my own path.
ไม่เห็นนะ แทงเองจัดเองลุยเองตัดเอง ไปเลย เข้าดิ
So many enemies, so many knives.
โอ้ได้เฉย โอ้ได้เฉย
Kill. Shut down. Kill. Rampage. Your team has slain the dragon.
โอเคได้อยู่ชิว
I'm not here to make friends.
Ally slain.
โอ้กูโอ้โหมันไม่เอาใครเลยอะมันแบบเล็งใส่ผมคนเดียวเลยอะ คิดเล็งคนอื่นมันก็ได้นะเพื่อน โอ้โห AD 06กูถามประเทศไทย กูไม่แน่ใจว่ากูหิวหรือกูร้อนท้องหรือยังไงนะ เรียบร้อยหนึ่ง
Everyone dies. I just speed things up.
ซึบซับซึบซึบ ซึบซับซึบซึบ มันต้องเล่นเหลี่ยมกันหน่อย
And live. Should have run.
มันต้องเล่นเหลี่ยมกันหน่อย แบบนี้มันต้องเล่นเหลี่ยมกันหน่อย
One knife.
วันตีใส่กูเลยเหรอ โกรธขนาดนั้นเลย
Attack the dragon.
Cold steel and a target are all I need. Live. Try to keep up. For life. Live. Everyone dies. I just speed things up.
โอเคมันจะชนปะ จบหนึ่ง
Slain.
กูตาย โอ้ มึงยืนทำอะไรอ๋อไม่ตาย จะด่าไม่ได้ไม่ได้อย่าด่า อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  อ้าว อะไรวะนั่นน่ะ what the โอ้เราบ้านล่างอ้าว เฮ้ยบ้านเฮ้ยบ้าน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 ก่อน โอ้ยไม่เน็ตบ้านบ้าน
Enemy killing spree. Ace.
กูแพ้ได้ไงวะ กูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรวะ